ให้ม <us uri> ันตรงกับมุมเนาะจากองศาโมโหเนาะบริเียนมาก็ก็เป็นนี ah, so 拜拜้เนาะดึงขึ้นหนักก็ได้เลยเกี่ยไปเนาะโซสเต็ปไปให้ท่ามือโซมึงเนี่ยโซสเต็ปไปเนาะมันเป็นแตรั่คาดเซรั่นะธรรมดา้นเนี่เยเแต่ลล้รมัาแล้วนะวิธีมัดู เด็งทอดออกมาถ้าจะบริสไซต์โตเนาะมันซาต้องเห็ดเบียบไว้ลุ้นเนาะจับมาสองสองเส้นนะหรือมาสามเส้นก็ได้มากล้วยใส่นีเนาะบีบขึ้นมาเนี่ยมุนเนาะเรียบร้อยหางก็ต้องบางวางให้ไม้มนทึบดินนะเวลาผุดตกะเพจะจะเบี้ย แล้วเรียบร้อยนะโอ้ยเก็บแอลไลเก็บแอลไลแล้วเก็บเข้าล้มหมดนกัวันนี้มันแต่งามพสเนะมันเลยล้มบันนี้เนาะทีมงาน มันก็อิเล่บุได้มาดายอันนี้จะลบมราบสบายมันนี่ฮรับจะมาเกี่ยวข่าวเนาะมาฮับมาส้มกันเลยเนาะไปเลยมันนี้ครัจะพามาเบิ่งบรรยากาศรวมๆในการเกี่ยวข้าวของเฮานะทีมงานเฮากับโบราณไปได้ไหมเนี่ย สิบแปดคนครับเบื้องเครื่องเทียงนี่เบืง้งเครื่องเทียนเนาะอันนี้สุดสองอันนี้สุดสองสุดสองอยอะมากเนาะข้าวข้าวกินนี่ก็

มีกล้วยมุซึเลยนะมาเกี่ยวข้าววันนี้นะคือภูมิใจลายภูมิใจลายเนาะกินเลยมาเกี่ยวข้าวเพราะว่ามีข้าวกินแล้วช่วงนี้ช่วงนี้มีข้าวกินนะช่วงนาะไปได้มาเกี่ยวข้าวอ้าวมีกล้วยมุซึเลยนะมาเกี่ยวข้าววันนี้นะมใจได้เนาะให้ปีนี้ได้ได้ได้งามกู่งามได้ปีนี้ได้น่ะปีนี้งามกว่าเก่าในหนึ่งเนาะงามพอเก่านะสวยโมเมนต์คุ้นเลยเกาห้องกะขีนล้มๆในหนึ่งเนาะเพราะว่าซุกแล้ว มือเนาะทัดแบบธรรมชาติเลยเนาะนอาจะบแใส่โรตเกี่ยวเนาะเพราะว่ายังบบมีงบประมาณบมีงบประมาณเขาเลยต้องเกี่ยวมือไปก่อนอะไรบ้างข้างนเกี่ยวสอยนลยอาเนาะวิธีทาเนาะ เอาเข้ามาเลยขมูลติ้ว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 เทปทองก็ให้ชนาเขาเลยเราจะไปใช้รถเกี่ยวเนาะเพราะว่าโควิดเขามาเกี่ยวไรเขาก็เลยต้องเกี่ยวมืองสีก่อนถึงมาเกี่ยวได้เลยครับรไม่ได้ใช้เนาะเลิกไร่ใช่จะเื้น ส่งไม่เท่าวันที่แต่ก็มือส่งคุณสาวว่าดูุ่นยาเลยรู้ว่าเพิ่งล่ากลาเป็นเขาล้อนละมันงามเป็นสาลุ

ล้ม้าเกี่ยวแล้วเขาดีกขั้วไปเกี่ยวบางคนเช็คมมีให้มนะเืินสมาก็นอนอยู่มีขาวเกี่ยวได้ให้น้าก็มีขึ้นมุ่งมียังใช้โควิดมายังมีข้าวเกี่ยวยูให้ยูหนากัตื่นเมาบุยังนึ่งข้าแล้วก็ไปคุจิโร่มาคร่วกิน สีเจเก้าแน่จรงเนาะเพราะว่าช่วงโควิดบ่มีเงินซืนะ้อฟุตเนาะมีห่อผู้ซึกเนี่ยเน,ะนนะา,นานะวันนี้เนาะได้มาเกี่ยวข้าวเนาะดีใจหลายม,ามันก็บกุคักมาไดนถือแทนตอดอ๋อมือต้งเลยถือแทนตอดเนานะบุด้ยเลยบุด้เนาะมามือเดียวนี่กันถือแทนตอดพ<ภ>ระเลยอ๋อเริยงรวมเนาะคน คนเนาเกี่ยวนเนาก็หลายเข้าพี่นี่ก็งามนะครับพี่นะ้าไปนของเขานะงามนะเนาะงงามเขา

ฮู้ทู้ไก่เข้าเกี่ยวเสื้อปุ๊บทำนี้พ่อเพิ่งเพิเจอของแล้วมาเยนของนี่ ออเด้มานเนข้าห้อสูงปีงามสูงข้างงามเข้าห้อง้าเวฟคูค้ามีสารเคมีบบมิสานแก่วก ไม่มีผู้วิจารณ์ที่มีวิจารณ์กับบนพวกเอาคาก่านแต al <als> ่ว่าใช้สานกันบูดเนาะ มื้อนี้เจอกับช่องตักกทแคมื้อนี้เฮาจะพามารีวิวการเกี่ยวข้าวนี่เนาะเขาเกี่ยวก็จะประมาณนี้ข้าวเฮาเบิ่งห่วงข้าวเบิ่งหวงข้าวเลยที่น้องเบิ่งหวงข้าวเลยแล้วก็ภาคติดตามช่องของเฮาเนาะตักกทแคภาคกูไลค์กดแช์กดติดตามให้ช่องเฮานะและอย่าลืมกดหัวสีไข่ซถึงเฮาสิบ่าเป็นคนดังแต่เฮาก็จักดังําหมู่น้ำผูนะเนาะกดตอกกดตามกด ดิ้งกดยังไม่ยงังกดไปเบิดเนาะวันนี้ครับพามาเกี่ยวข้าวบรรยากาศแบบกงัว็ได้เซาวนาเซาไห้เน,ะนะาะเนาะเขาจะใส้เขาจ,จะใช้เป็นเครื่องเลยครับโบใส่ตอกเนาะเพราะว่าเขาบริจักเาขาที่ศานเราก็เลยมานี่วิธีมัดนี่อย่างนี้นนเนาะเต่าเข้าเข้างามบินนี่เข้าเข้างามเนาะบแต่ว่าป็นยู่อ่ะเน้

ยังไงเทียงเ้าเนาะเกี่ยวแต่หึงนะแล้วแบนี้ว่าข้าวห้าจะงามนิดนึงเนาะมาเบิ่งเลยเนาะอินนีเกี่ยวจับแบบนี้เนาะงอกงอกงอกแบบนี้จะเข็ดนี่เนาะเกี่ยวโบได้เนาะอันนี้ต้องเง็ดนิดดิซึ่เนาะแบบนี้ จับแบบนี้ให้มันตรงกมุมเนาะจักองสาบ้างหู้เนาะบริเยนมาก็แบบนี้เนาะดึงขึ้นหนักก็ไดเลยเกี่ยวไปเนาะโซสเตปไปให้ท่านผู้มบ้างเน่โซสเตปไปเนาะมันเป็นแตละคานแตละค้นเนาะธรรมดา แล้ววนะิธีมัมดเด้งเถาะลงมาเัาจากบนไซโตะเนาะมาซา,า,ต,นะาต้องเก็บเบียใลุ้นเนาะจับมาสองสองเส้นนะ่าจะประมาณสามเส้นกี่ไรมากล้วยใส่ทีนะ่เนาะบิดขึ้นมานี่หมุนเนาะเรียบร้อยเราก็ต้องวางวางให้มันทึบดินในเวลาฝนตกมันจะ,จะยับเยิน แล้วเรียบร้อยนะบัดมือ,มอเกียวโซ่อ้าวซ้อนะมีความือซึกอองไรนะมาเกี่ยวข้าววัอนี้อ่ามีมือซึ้อมมอะไรน,นะม,มือน,นี้กเกี่ยวมมนนะออข้าวล้มนะ <c oughs> โอ้ยเก็บเอวอไล เก็บแอลลา์แล้วเก็บยขาลมพว่นวันนี้มันแต่งานพูดเนาะมันเลยล้มวันนี้เนอะทีมงานเนาะทีมงานนะเนาะห้าปีห้าปีเลยทีป้าแล้วนี่ป้าปีนี่ประนอแนวไม่แล้วพูดเลยเนาะทีมงานเราวันนี้ก็มาโบรายไปไหนสิบห้าคนมาวันนี้ทีมงานจูเขราของเา มีความซึ้อเนอานะบ้านเนาะมาเกี่ยวข้าววันนี้เนาะเหนนะืผผ่อยเนาะความหูซึ้งเมืมนนะม่อยเนาะนี่เนาะเป็นงานเท่าไงเนาะม,มีคมซื้อเนาะเกี่ยวข้าววันนี้เนาะดีใจได้เนาะมาเกี่ยวข้าวงามเผื่อเบิกของข้าวเขาเนาะผมเกือบเพียงเดียวกับหัวคนแล้วเนาะความสูง ามดีเลยเนะาะมนะีคุ้มซื้อไงเนาะยูเทามาวันนี้กรบปคักงมาได้ทือเตีนโตดเนาะทือเตีนโตดตรงคักงมาได้เพื่นเนาะบึ้งเลยเนาะเด็กกุ้งนุ่ยเลยอ่ะขอจบการรีวิวการเกี่ยวข้าวไว้ทรัมมี่เนาะถ้าติดตามกดไลค์กดแชร์คิดคะแนนเนาะเนาะทิมเนาะทีมงานเท่านนะ ถ้าเกี่ยวรอบสองอันนี้ทำง,งานเอาสี่คนเนาะอ้ะาวพากิจสามสองห้าแน่จบไว้ชั่วนี้ที่ยกเข้านะอ่ะเบิ้งข่าว,าว,ว,วห้าปุ๊บทุกวัชพงละคนเอาหน่ายก